สวัสดีค่ะพบกับรายการมหาลัยมาหาหล่อค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีกันอีกแล้วเพราะว่ายังมีหนุ่มหล่ออีกเยอะแยะมากมายนะคะซึ่งน้องบุ๊กที่เป็นดาวมหาลัยของเราเนี่ยนะคะก็ได้มีการติดต่อเดือนมหาลัยที่หล่อมากๆเลยถ้าอย่างนั้นไปพบกับเขากันเลยค่ะ นางควงสอง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เธอจะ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  present ใครก่อน
วันนี้ขอ present พี่ฟิล์มก่อนละกัน
เดี๋ยวนะคนไหนฟิล์มคนไหนเฟรมล่ะแล้วเธอรู้เหรอเอาคนไหนมา
รู้สิ
คนไหนคนไหนคนไหนฟิล์ม
คนนี้ฟิล์ม
เอาในฟิล์มนะซึ่งเฟ่รมเดี๋ยวเราจะไปอีกเทปหนึ่งเดี๋ยวค่อยคุยกันเอาคุยกับฟิล์มกันก่อนดีกว่า
ใช
มหาลัยมาหาคนหล่อคนนั้นก็หล่อคนนี้ก็หุ่นดีอยากเข้าไปคุยกับเธอสักทีไม่รู้ว่าเธอคนนี้เป็นชะนีหรือกระเทย
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับโอปป้าว้าวเวเวอาโตเกะ
เว้ย sorry sorry
อันยองอันยอง
อาเซียถูกถูกถูก
ให้น้องฟิล์มแนะนำตัวหน่อย
ครับผมชื่อฟิล์มนะครับกิตปิ่นทองคณะวิทยาศาสตร์สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศปีสามครับ
จะบอกว่าผิวพรรณเนี่ย
ดีม
เมื่อเทียบกับพวกเราแล้วเนี่ย
เราคือไพร่เลยจริงๆอ่ะ
ไรมากอยากซามมากมีความแบบเป็นโคเรียมากแล้วแบบหน้าใสมากเลยอะโอ้ยเคล็ดลับคืออะไรอยากรู้
โห
ใช้พวกว่านหางจระเข้อะไรครับก็
อืมเธอโมจะใช้ว่านอะไร
ใช่
ใช้หางจระเข้เลย
ใช้หางจระเข้ทาหน้าหน้าเลยเป็นอย่างนี้นะเราอ่ะมีคนเคยคิดว่าเราเป็นแบบเป็นคนแบบเกาหลีจีนอะไรอย่างงี้บ้างไหม
เคยมีครับไปพัทยาเขาก็เรียกโอปป้าแต่
อืม
โอ้
เอ็นดู เราอะเวลาไปพัทยาเขาทักว่าอะไรมั่ง
ป้า ป้ามาทำอะไรอ่ะ
ใช่ครับ
แล้วมีดีกรีนะคะเป็นเดือนสาขาด้วย
ใช่ครับ
feedback เป็นยังไงบ้างมีสาวๆหรือว่าเออแก๊งกวางเนี่ยมากรีดเราเออ
ตามกรีดหรือเปล่า
ก็มีบ้างครับมาอะไรเงี้ย
อีนี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยใช่ปะ
แฟนคลับเป็นแฟนคลับ
นี่ฉันอยากจะรู้เพราะว่าคือบุ๊กเนี่ยเขาแนะนำมาอยากจะรู้ว่าไปรู้จักได้ยังไง
คือเป็นเพื่อนใน Facebook ไง
เธอไป add เขาเหรอแล้วทำไมถึงยอมรับ add
พูดจริงๆป่ะพี่ชายบางคือกว่าเขาจะรับ add บุ๊กอะจนลืมไปแล้วว่าเฮ้ย คนนี้ไปด้วยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย
ว่าเราไปกดรับหรือว่าตอนนั้นมันลั่น
เปล่าไล่ไล่ดูแล้วก็อยู่มอเดียวกันมอมอเดียวกันก็เลยรับ
น่ารักไงน่ารักไงน่ารักน่ารัก
อ๋อเห็นว่าอยู่มอเดียวกันไม่ได้อะไรยัง
ใช่ครับ
รู้สึกว่าช่วงนั้นบุ๊กยังใช้ชื่อแบบน้องบุ๊กคั่วเป็ดอยู่เลย
ไง พอพอเห็นเขาเธอก็เลยติดต่อให้มาถ่ายรูป
ใช่ก็แบบเพื่อนก็แบบหาแบบหล่อๆขาวๆอะไรอย่างเงี้ยบุ๊กก็เลยแบบเออมีรู้มีพี่คนหนึ่งใน Facebook อะไรอย่างเงี้ย
เอ อก็เลยได้มาถ่ายแบบคู่กับเอ่อแฝดของเราอีก
ใช
ใช่ครับอีกคนหนึ่ง
คนนึงซึ่ง feedback นี่คือแบบว่ามีคนแบบว่ากดไลค์เยอะแยะมากมาย
ดีมาก คือแบบ แชร์ไปหลายเพจมากจริงๆอ่ะแล้วมัน่เพจแต่แบบเลียจออะไรอย่างเงี้ย
ใช ซึ่งมีคนเข้าใจผิดไหมว่าเราคิดว่าเราเป็นคู่คู่รักเกย์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่มีครับ
เพราะมันเหมือนมากแต่ว่าคือแบบด้วยความที่หน้าเรามุ้งมิ้งไงแล้วไลฟ์สไตล์ของฟิล์มเนี่ยปกติทำอะไรบ้าง
ที่บ้านทำพวกร้านเบเกอรี่ก็ช่วยแม่
ร้านเบเกอรี่
ขาย ขายขนมเค้กบ้างอะไรเงี้ยครับ
อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนร้าน
หน้าร้านอยู่ที่บ้านแล้วก็ถ้าไปขายข้างนอกนี่ท่าน้ำคลองสานครับ
ชื่อร้านอะไรคะโปรโมทค่ะ
แฝดเบเกอรี่ครับ
แฝดเบเกอรี่นี่น่าติดต่อเทยเที่ยวไทยอ่ะช่วงพ่อค้าแซ่บป่ะ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวฉันติดต่อให้เทยเที่ยวไทยมาออกเออร้านจะได้ขายดี
ต้อง ต้องติดต่อให้นะ
โอเคครับ
แล้วก็อย่าลืมแบบเออฉันอาจจะไปทวงบุญคุณแล้วก็ต้องตอบแทนอะไรบางอย่าง
โห
ที่ทำให้มีทุกวันนี้ก็ได้อะไรจ้ะ <laughs> ทำอะไรมันก็ต้องหวังผลตอบแทนมิแก
ไม่พูด
ได้ครับ
แล้วทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าอยากจะติดตามผลงานของน้องเนี่ยจะติดตามยังไงบ้าง
ก็มี Facebook นะครับ เค อาร์ ไอ ที เว้นวรรค ปิ่นทอง P I N T H O N G นะครับแล้วก็ไอ
อืม
จี ก็ F I L M แล้วก็ underscore K R I T นะครับ
และก่อนจะจากกันไปนะคะออกไปเดี๋ยวนี้ <laughs> มีของมามอบให้บำรุงให้น้องเนี่ยผิวแบบออร่ายิ่งกว่านี้นะคะ
ให้บุ๊กดีป่ะ <laughs> ให้บุ๊กดีป่ะ
ที่จะคนจะกินสุดนะคือเรามีวิตามินซีมอบให้เพื่อที่จะได้สุขภาพที่ดีช่วงนี้ฝนตกไงอาจจะเป็นหวัดก็ได้
ครับผม
ใช
ฉะนั้นเอาวิตามินซีนี่นะคะไปทานให้สุขภาพดีนะคะจาก
่
ขอบคุณครับ
วีเฟล็กซ์นั่นเองใครที่อยากจะรับประทานนะคะหรือว่าอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ เอ อี ของเรารออยู่นะคะแล้วก็ฝากติดตามรายการมหาลัยมหาหล่อกันด้วยใครที่มีหนุ่มหล่อๆหน้าใสแบบนี้หรือว่าจะเป็นแนวเซอร์หรือว่าจะเป็นแนวลูกครึ่งแนวอะไรก็ได้
แนวไหนก็ได้
เอาแบบเห็นแล้วกรี๊ดอ่ะเออก็ติดต่อ
หล่อๆใช่
inbox มาได้นะคะในเพจคบตุ๊ดไม่หลุดเทรนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะว่าคราวหน้าเนี่ยจะเป็นเอ่อน้องเฟรมน้องเฟรมนี่เป็นพี่หรือน้อง
เป็นพี่ครับ
เป็นพี่อาจจะไปเจอพี่เฟรมกันนะคะว่าแฝดพี่เนี่ย จะหล่อแล้วก็เหมือนแฝดน้องแค่ไหนวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บุ๊คคะเชิญกลับเมนค่ะลูกกลับกลับไปเลยค่ะ มันเอาไม่ได้